จังหวัดกาญจนบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ ศูนย์พัฒนาอาชีพหนองบัว อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้ ว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาไถ่เทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตร ตามแนวพระราชดำริ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยพลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี นายทัศน์เหลืองสะอาด ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี นายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์ นายอำเภอเมืองกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหารตำรวจ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทาน ผู้นำชุมชน ประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรม เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงมหาดไทยได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทฤษฎีใหม่ประยุกต์ และอารยเกษตรของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาดำเนินการบูรณาการและออกแบบการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนแบบอารยเกษตร ตามแนวพระราชดำริ โดยอาศัยกลไกความร่วมมือของภาคีเครือข่าย เพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งและเป็นพื้นที่ต้นแบบสำหรับการศึกษาเรียนรู้ศาสตร์พระราชานำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตให้ประชาชน สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน จังหวัดกาญจนบุรีได้ดำเนินการโครงการดังกล่าว ณ ศูนย์พัฒนาอาชีพหนองบัว อำเภอเมืองกาญจนบุรี ซึ่งอาศัยกลไกความร่วมมือของภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องโดยการสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริ จึงได้จัดกิจกรรมจิตอาสาปลูกข้าวไร่และผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารและเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรให้เด็กเยาวชนและประชาชนในชุมชนต่อไป จากนั้นประธานในพิธีนำหัวหน้าส่วนราชการประชาชนจิตอาสา จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทานร่วมกันปลูกต้นรวงผึ้งและไม้ยืนต้นอื่นๆบริเวณพื้นที่โครงการและร่วมปลูกข้าวไร่ในแปลงปลูกรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมบำรุงรักษาแปลงผักของแต่ละหน่วยงาน พร้อมทั้งประธานในพิธีได้เปิดป้ายประดับตราสัญลักษณ์โครงการ โคกหนองนาอารยเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด